สวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ นี้นะครับ ทดสอบไมค์ครับทดสอบไมค์ นี้นะครับผมก็จะ มาสอนนะครับ สอนงานนะครับการแต่งหูบัวครับ หูบัวตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมจะมาสอนการแต่งกลีบนะครับ สอนการแต่งกลีบว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับ แทงยังไงนะครับ หูบัวแต่ละคนแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ทำอย่างไรยังไง ไปไหนอะไร ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหูบัวก่อนนะครับมาดูกันชัดๆนะครับ อ่านี่ครับ เป็นหูที่เราจะแต่งนะครับ นี่ตัดออกมาครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนแต่งกันนะครับว่าแต่งแบบไหนนะครับ อ่าครับอันนี้นะครับเราก็จะมาแต่งนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะแทง จั่วก่อนนะครับแทงจั่วก่อน เข้าไปบริเวณใต้ห่วงนะครับ แล้วก็ดูทั้งสองข้างนะครับ ดูแต่งทั้งสองข้างเลย นี่ครับ แต่งแบบนี้นะครับ เราก็จะแทงบ่าแบบนี้ประมาณนี้ครับ เราจะแทงบ่าประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ กระดาษไอ้ตะไบหยาบนะครับในการลบออกลบให้โค้งลงนะครับ เอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะแทงโค้งให้เป็นหลังเต่าก่อนนะครับ แทงโค้ง นะครับ แทงหยาบไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเอาละเอียดไล่เก็บได้แล้วก็เราก็ต้องลงกระดาษทรายอยู่ดีครับ ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเจาะดูแล้วนะครับแต่ยังไม่หลุดนะครับเพราะว่าตัดไม้ด้วยเลเซอร์ หลุดแล้วนะครับ มาได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ นะครับ เราก็จะมาแทงบ่า ไอ ตัวบนนะครับตัวที่เราทำหยักไว้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ มาได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ ตะไบท้องปีตัวเดิมครับลบ ลบลง ตัวที่ประคองไม่ให้กินก็คือมือนะครับสังเกตดูช่างเลี่ยมพระนะครับ เล็บนิ้วโป้งอ่ะจะไม่ค่อยได้ตัดมากนะครับเพราะจะโดนตะไบกินไปครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ใช้ตะไบนะครับ กลมหางหนูเล็กนะครับ แทงเข้าบริเวณที่ว่าเป็นขยักหยักล่างนะครับเมื่อสักครู่เป็นบ่าบนอันนี้เป็นหยักล่าง ก่อนอื่นก็จะมาประมาณนี้นะครับ ได้มาประมาณนี้แล้วก็ลบนะครับค่อยๆลบ รอยนะครับตรงนี้ที่มันแน่นหน่อยนึงนะครับ ใช้ตะไบของไอ้ตะไบ สามเหลี่ยมนะครับ แล้วแต่ท่านไหนที่สะดวกแบบไหนนะครับ ลบแบบนี้นะครับตายผมนะครับ อืมครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับอันนี้เราก็จะมาลงกระดาษทราย ตรงห่วงนี้นะครับต้องใช้กระดาษทรายเป็นกระดาษทรายเรานำมาม้วน ครับ นี้นะครับแล้วเราก็มาพันนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆถูนะครับค่อยๆถู เดี๋ยวมันจะเสียนะครับ ค่อยๆลูบนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำเอาไปเข้าเครื่องขัดได้เลยนะครับ อ่า ท้ายคลิปนี้นะครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ผมด้วยนะครับในช่องช่างมี่ท่าทราย ชาแนล นะครับ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ